ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่กรองฝักบัวนะครับผมสำหรับใครที่อยู่หอพักคอนโดนะครับหรือว่าห้องเช่าที่น้ำไม่สะอาดนะครับหรือว่าเป็นตึกแถวพวกนี้ที่เราใส่เก็บเครื่องกรองน้ำชุดใหญ่ไม่ได้นะครับก็จะเป็นกรองฝักบัวกรองได้ทั้ง เครื่องซักผ้าด้วยนะครับผมพอเราแกะกล่องมาจะได้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับผมแล้วก็ฝักบัวเราเนาะ ก็เราก็หมุน ตรงหัวบัวออกนะครับ เราก็จะใส่ทางที่ ที่ไม่มีเกลียวใหญ่ตรงนี้นะหมุนเข้าไปเลยครับง่ายๆเอง หมุนเข้าไปนะครับผม ปึ๊บแค่นี้เองนะครับผม แน่นแล้วให้ตึงมือพอแล้วก็หมุน ฝักบัวเข้าไปแค่นี้เองนะครับผมเห็นไหม เสร็จแล้ว นี่แล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ เราก็จะได้อาบน้ำสะอาด ทุกหยดนะครับเห็นไหมฮะติดง่ายได้นะครับผมสนใจคลิกสั่ง